ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยไปไหน โอ้ยอิ่มมาก
มิสแกรนด์ใบเตยล้านล้าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยไปไหน นั่นน่ะสิไปไหนดี ก็ไปสัมผัสความงามของธรรมชาติ และเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านวิถีชีวิตท้องถิ่นทั่วประเทศไทยยังไงล่ะคะ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี แรกเบิกฤกษ์เบิกชัยกันที่จังหวัดนครราชสีมากันเลยนะคะ ชื่อทริปว่าพิมายแต่ไม่ Mild นะจ๊ะ ไปดูกันเลย
พิมาย เมืองเล็กๆที่ต้องไปสักครั้ง ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินใหม่เก๋สุด ท่ามกลางวิวทุ่งนาเขียวขจีโดยรอบ และอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย หรือที่หลายท่านเรียกกันสั้นๆว่า ปราสาทหินพิมาย ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเก่าแก่กว่านครวัด สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในประเทศกัมพูชาเสียอีก ตั้งอยู่ในอำเภอพิมาย ซึ่งห่างจากตัวเมืองโคราชประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ยังคงเป็นโบราณสถานที่ใหญ่โต และยังคงสมบูรณ์งดงามจนถึงปัจจุบัน ซึ่งปกติที่พิมายจะมีงานเทศกาลประจำปีด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเปรียบเสมือนประตูสู่ภูมิภาคอีสาน อีกทั้งเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทางการท่องเที่ยวสูง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.จึงร่วมกับจังหวัดนครราชสีมา และกรมศิลปากรกำหนดงานเทศกาลเที่ยวพิมายขึ้นในสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และจัดต่อเนื่องมาทุกปีจนถึงปัจจุบันค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจมาร่วมงานนะคะ ก็เตรียมตัวไว้ได้เลย เพราะอีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลประจำปีของเมืองพิมายแล้ว นับรองว่าสวยงามตระการตาอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงโคราชทั้งทีนะคะ จะไม่กินผัดหมี่ก็กระไรอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมีการนะคะ ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักที่ติดอยู่กับปราสาทหินพิมายนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาเที่ยวปราสาทหินพิมายแล้วสามารถแวะเที่ยวที่ร้านมีการได้เลยนะคะ ซึ่ง signature ทางร้านเนี่ยก็คือนี่เลยจ้า ผัดหมี่มีการนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือหิวแล้ว ขอเพิ่มพลังสักครู่นะคะ แล้วสวยจะพาไปเที่ยวต่อค่ะ โอ้ยอิ่มมาก ผัดหมี่พิมายสไตล์มีการอร่อยสมชื่อเลยนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ร้านมีการกันนะคะ และหลังจากนี้ไปน้องหนิงจะพาทุกท่านไปชมกับความอลังการแฟชั่นระดับโลกของอำเภอพิมาย แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แฟชั่นโชว์ระดับโลก และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับเจ้าของผลงานนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ กิกกี้สุชนัดดาแก้วสง่า หรือ Facebook กิกกี้จูโน่นางฟ้าบ้านนา
นางฟ้านี่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนใส่เข้าไปให้อะคะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกตามหน้าค่ะ
การ้องนะ จุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจในการทำชุดเนี่ยมันมาจากตรงไหนอะคะ
แรงบันดาลใจเนี่ยเกิดจากการเราชอบเรื่องแต่งตัวเรื่องแฟชั่นอยู่แล้ว เราเอ๊ะเราจะทำยังไงนะ ให้แบบว่าคนเป็นที่รู้จักเราในโซเชียล ชอบทางด้านแฟชั่นอยู่แล้ว เราก็เลยหยิบจับสิ่งของวัสดุที่อยู่รอบตัวและสิ่งของที่เหลือใช้อะ
อาทิเช่น
มาทำเป็นชุด ก็พวกดอกไม้ใบหญ้าสแลนกันแดด ดางตากข้าว พวกสิ่งของต่างๆเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรก็เอามาทำ
อืม เหมือนที่หนูใส่นี่
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เขาเรียกดางตากข้าวนะคะ หรือว่าดางซ่อนปลาก็ได้ ก็คือมีแรงบันดาลใจมาจากน้องคนหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อน้องมะเดี่ยว เห็นเขาทำเออ
ค่ะ
เราก็อยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าเป็นการหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อือหือ
แล้วก็สร้างมูลค่าจากของเหลือใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อยากรู้ว่าชิ้นแรกที่แม่ทำเลยทำมาจากวัสดุอะไรคะ
ชิ้นแรกที่ทำใช่ไหมคะ เอ่อ เป็นรูปของหลาน เอาผ้าขาวม้ามาแต่งตัวเป็นชุดราตรี
หลานผู้หญิง
หลานกระเทย
<laughs> เอ็นดูจัง
<laughs>
เอามาแต่งเป็นราตรี
ใช
และหลังจากนั้นก็ค่อยๆ
่ ราตา ราตา
ไม่ใช่ค่ะแม่
<laughs>
เขามองว่าเราแปลกประหลาดหรือแบบอะไรอย่างนี้บ้างไหม
มองเขาบอกว่าแปลกประหลาด เขาบอกว่าเป็นกระเทยอะไรไปหาขับรถซาเล้งไล่เก็บขยะ แล้วก็เอาเด็กน้อยมาแต่งตัวเป็นผู้หญิง ยืนยืนถ่ายอยู่เขาก็บอก เขาก็ตะโกนมาเลย ฝนฟ้าไม่ตกก็เพราะพวกมึงนี่แหละ
ดีแรงมากเลยอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ท้อแต่อยากทำต่อเพราะว่าอยากเอาชนะคำสบประมาทพวกนั้น
อื ม ค่ะ
มันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เราสู้อ่ะ เราต้องทำให้เขาเห็นถึงความ ความสำเร็จอ่ะ
อืม นี่เป็นความคิดดีมาก เนาะ และหลังจากนั้นนะคะแม่มันเริ่มดังขึ้นมาในโซเชียลเนี่ยเมื่อไหร่และชุดไหนคะ
ชุดที่เริ่มสร้างกระแสนะคะ จะเป็นชุดเอาเปตะข่ายอะมาสวมเป็นชุดราตรีให้น้อง
ค่ะ
แล้วคราวเนี้ยตามเพจต่างๆอะเขาก็เอาไปลงบอกว่าเหมือนชุดซูเรกาเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนชุดนางงามจักรวาลเลย
ค่ะ
แล้วคนก็เริ่มแชร์เยอะๆ แล้วพอมาชุดที่สองการประกวด Miss Grand Thailand กำลังดังเลย
จ้ะ
เราก็เลยเอาชุดผักทั้งหลายมาทำเป็นมิสแกงไทยแลนด์
อ่ะเลิศ
มิสแกงไทยแลนด์
เอามาเลียนแบบว่างั้น
ใช่ ก็คือเป็นแกงเผ็ดแกงไก่นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกง
แม่แกงเบอร์ใหญ่มาก <laughs> ก่อนที่จะไปถามคำถามต่อไปนะคะแม่ขออนุญาตนะคะ
<laughs> แกงหม้อใหญ่สุด
น้องๆทั้งสองนี่เมื่อยหรือเปล่าลูก อืม ถือว่าเป็นมืออาชีพมากๆนะคะอ่ะหนูกลับมาถามคุณแม่ต่อนะคะว่าหลังจากที่มันปังแล้วเนี่ยค่ะมันมีความก้าวหน้าไปถึงขนาดไหน
ความก้าวหน้าก็เริ่มหนึ่งเลย เริ่มจากมีคนติดตามเราเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ได้งาน
ค่ะ
จากการรีวิวต่างๆ
ค่ะ
ได้งานแฟชั่น
ค่ะ
และที่ภาคภูมิใจก็คือได้ถ่ายลงนิตยสารลิฟ
ค่ะ
แมกกาซีนออนไลน์
ค่ะ
ได้ลงหนังสือพิมพ์ China dot com
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ใหญ่ของประเทศจีน และที่ดีใจไปมากกว่านั้นคือได้ลงนิตยสารกราเซียของประเทศฝรั่งเศส
ปังปุริเยมากค่ะ
มันก็ภูมิใจอ่ะ แล้วก็มันเหมือนได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
ค่ะ
ให้ทุกคนรู้ว่าเออ คนไทยก็แบบว่ามีความสามารถมีศักยภาพนะ
ค่ะ
อ๋อลืมบอกอีกอย่างนึงได้ไปออกรายการที่เวียดนามด้วย
อาสุดยอด
ใช่ค่ะ
ถือว่าไปไปแบบไปไกลมากจากจุดเล็กๆนิดเดียวนี่กลายเป็นแบบว่าตอนนี้คือระดับประเทศระดับโลกไปแล้วอยากทราบว่าตอนนี้คุณแม่สร้างมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
สี่ค่ะ
สี่ปี
สี่วันค่ะ
โอเค
<laughs>
<laughs> สี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปีแล้ว
นอกจากจะเป็นความภาคภูมิใจของแม่แล้วเนี่ยยังเป็นรายได้หลักที่ใช้จุนเจือครอบครัวเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ก็ในในระดับหนึ่งที่เราช่วยได้ แล้วก็ได้ส่งเสีย
น้องๆด้วย
น้อง ให้เรียนหนังสือ
ค่ะจบไหมคะแต่ละคน
จบค่ะ จบ
จบจบนักเรียน
<laughs> จบชีวิต
<laughs> อ่ะแล้วต่อจากนี้ค่ะแม่มีความฝันที่จะทำอะไรต่อไปอีกอะคะ
อยากมีห้องเสื้อเป็นของตัวเองเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของกิกิจูโน่จริง
หนูรอใส่เลยนะคะ
ๆได้ค่ะ
แต่ว่าสั่งไว้สองปีที่แล้วยังไม่ได้นะสักตัว
อะไรเหรอคะใครสั่งคะ
<laughs>
<laughs> อ๋อเดี๋ยววันนี้ทำให้ค่ะเอาปีกไปก่อน
เอาปีกไปก่อน
ปีกไปเพราะเราเป็นนางฟ้าไงเราต้องมีปีก
โอเคได้คุณแม่จะ คุณแม่จะทำให้ดูเลย
ใช่ค่ะ
กรรมวิธีวิธีการทำยังไง
ใช่ค่ะ
จัดไปค่ะไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะน้องหนิงก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกลับมาอยู่กับคุณแม่เหมือนเดิมนะคะคุณแม่ติดค้างไว้บอกว่าจะทำปีกอะไรมาให้นะคะ
หนูเป็นนางฟ้านางฟ้าก็ต้องมีปีก
อ่ะแม่พูดถูกอันนี้หนูปฏิเสธยากจริงๆค่ะ
ก่อนที่จะมีปีกมันก็ต้องมีโครงก่อน
ค่ะ
โครงนี้ก็ทำจากฟิชเชอร์บอร์ดเหลือใช้สังเกตไหมว่ามันจะแบบว่าไม่เท่ากันอะแล้วเอามาปะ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 
จ้ะ อ
ให้มันเป็นโคืรง
ม ค่ะ
แล้วก็เอาสายยางเนี่ย
ค่ะ
สายยางที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมาทำเป็นสาย
ค่ะ
คล้องนะคะ
ค่ะ
ใบตาลเนี่ยเราจะเลือกขนาดที่มันใกล้เคียงกัน
จ้ะ
นี่ใกล้เคียงกัน วิธีการขั้นตอนการทำนะคะหนึ่งเลย เมื่อเราตัดใบตาลมาแล้ว เราก็มาตัด
อ่า
นี้นะคะ ก็จะได้นะคะ อย่างนี้
คุณแม่ข้อมือดีมากเลยค่ะใช้บ่อยเหรอคะ
ใช้ค่ะ ขนาดมือดีค่ะ
เวลาทำก็จะมีน้องๆช่วยทำแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ อ่ะหนูวางฟิวเจอร์บอร์ดเลยลูกจากนั้นนะคะ เราก็วางทาบอย่างนี้นะคะแล้วก็น้องๆก็จะช่วยจับไว้จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่ม ทำการเจาะเพื่อมัดลวด เมื่อ เราสอดคล้องเข้ากันแล้วจับไว้ลูกจับไว้ เราก็จะมาดึงฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มัด เห็นไหมมันก็จะได้แล้วหนึ่งข้างดูอย่างนี้อาจจะยังไม่เป็นปีกนางฟ้าเดี๋ยวเราดูเต็มๆค่ะเด็กๆลุยค่ะลูกลุย
ค่ะ
และนี่ก็คือหนิงปัทมามิสแกนใบตาลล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 
เอาน้ำไหมคะ
หิวเหมือนกัน
อันนี้คือให้หนูกลับไปเลยนะ
ได้ค่ะ
น่ารักนี่นะคะงานเก๋ๆดีไซน์ดีๆแบบนี้ใครอยากจะได้ไปครอบครองก็สามารถติดต่อคุณแม่กิกกี้ได้ทาง
เฟซบุ๊ก นะคะกีกี้จูโน่นางฟ้าบ้านนาค่ะและ ไอ จี กีกี้จูโน่ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะเข้ามามาดูคุณแม่ที่บ้านได้หรือเปล่า
ได้ค่ะแต่ให้อาหารเป็นเวลานะคะ
ต้องบอก สถานที่บ้านอยู่ที่ไหนคะคุณแม่
บ้านท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
เป็นไงไม่ธรรมดาบอกแล้วนี่คือคัดมาแล้วเขาคัดออกแล้วคัดเข้าค่ะ <laughs> จะพูดเล่นแล้ววันนี้นะคะน้องหนิงต้องขอขอบคุณแม่กิกกี้จูโน่มากนะคะแล้วก็ขอบคุณนายแบบเอ้ย
เอ้ยนางแบบค่ะ
นางแบบทั้งสองท่านด้วยนะคะเป็นยังไงคะเที่ยวเมืองพิมายแต่ไม่มายนะคะบอกเลยว่าไม่เบาเนี่ยหนักไม่เบาเลยค่ะ <laughs> แต่ว่า อี พี หน้านะคะน้องหนิงจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนฝากติดตามรายการสวยไปไหนด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวยไปไหนจะพาไปสัมผัสกับความสวยอะไรนั้นฝากกดไลค์และกดติดตามห้ามพลาดนะคะ